ศาสตราจารย์ เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อริสาบอนเนส รองคณบดีด้านการศึกษาหลังปริญญา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกลิ่นเทียนวรรณพักษ์ผู้ช่วยคณบดีด้านบัณฑิตศึกษาให้การต้อนรับ Professor Mehua Director of Graduate Programs in Computer Science Director of Department of Multimedia and Networking and Security College of Mathematics and Computer Science จาก University Paris ประเทศฝรั่งเศส ในโอกาสเดินทางมาเจรจาความร่วมมือด้าน Bioinformatics และการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับ University Paris เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุม 802 ชั้น 8 อาคารราชนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน